สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่จันทรังสีครับตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนัง ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำน้ำตาลจากนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดมาจาก บรรพบุรุษ
และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้มาศึกษายกระดับ ผลิตภัณฑ์ให้ชุมชน พบว่าน้ำตาลจาก มีค่าดัชนีความหวานต่ำ มีผลดีต่อสุขภาพ
อันนี้เป็น น้ำตาลจากครับหรือว่าน้ำหวานจากต้นจากที่เขาตัดจากงวงก่อนที่จะออกเป็นลูกอย่างนี้นะครับเขาตัดงวงแล้วก็จะได้น้ำหวานจากเนี่ยก่อนที่จะพาไปเคี่ยวเป็นน้ำตาล ครับอันนี้เป็นการปาดงวงแล้วก็ จะใช้ กระบอกนะครับแขวนรองรับ น้ำหวานไว้ครับ แต่วันนี้เราจะสาธิตนะครับจะใช้ขวดใส แขวนให้ท่านดูก่อน อันนี้เป็น น้ำหวานจากครับ น้ำหวานจากสดสดจากต้นเลยนะ ชิมนะ รสชาติหวานหอม
วันนี้ก็จะตาม คุณพงศักดิ์สมสุข ไปเก็บน้ำหวานจาก ที่ปาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ คุณพงศักดิ์เล่าว่าการปาด เนี่ยต้องปาด2 ครั้งวันหนึ่งเนี่ยช่วงเช้าครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่วงเย็นประมาณ5 โมงเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เก็บครั้งเดียวเก็บตอนเช้า เอาไปเคี่ยว ทำน้ำตาล น้ำตาลที่ทำเนี่ยก็ต้องทำตามที่ ลูกค้าสั่ง เช่นจะเอาไปทำ สุรากลั่นเนี่ย ก็ต้องใส่เคี่ยมเยอะ น้ำตาลที่ได้เนี่ยจะมีรสขม ส่วนที่เอา มาบริโภคเนี่ยก็จะลดปริมาณเคี่ยมลง ในชุมชนของ ที่ ขนาบนาคเนี่ย มีโรง สุรากลั่นชุมชนซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับอนุญาตเนี่ยถึง12โรงครับ ถ้า FC ต้องการจะดูโรง สุราก็ยินดีจะมา เก็บภาพทำถ่ายทำให้อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว คุณพงศักดิ์ก็จะเอาไปรวมกันแล้วก็ ไปเคี่ยว ต้องใช้เวลาเคี่ยว ถึงประมาณ3 ชั่วโมง คือประมาณถึงเที่ยงวันน่ะถึงจะเสร็จ ใน1วันเนี่ยคุณพงศักดิ์ก็จะเคี่ยว ประมาณ2กระทะ อันนี้เอาไม้ดูไม้เคี่ยมครับไม้เคี่ยมที่ใส่ไปในกระบอก น้ำหวานจากเพื่อไม่ให้เขามีรสเปรี้ยวหรือไม่ให้เสียนะ อันนี้น้ำหวานที่ได้ต่อต้นนะครับก็จะ แต่ละวันนี้เขาจะออกไม่เท่ากันอยู่กับสภาพอากาศ คุณพงศักดิ์ก็จะเอามารวมกันแล้วก็จะเอาไปกรองอีก ครั้งหนึ่งครับเพื่อ เอาไปเคี่ยวต่ออันนี้เอามา เทใส่กระทะสำหรับเคี่ยวแล้วครับ ก็จะวัด ปริมาณ ความสูงของขอบให้เท่ากัน น้ำตาลจากวันนี้ จะเอาไป ทำสุราตามที่ลูกค้าสั่งไว้ครับ หนึ่งกระทะนี้ก็จะได้ประมาณสัก 12 ถึง 13 กิโล วันหนึ่ง เคี่ยว2กระทะก็ได้ประมาณ1ปี๊บก็25 กิโลอันนี้คือมอละเขาเรียกว่ามอ เอาไว้ใส่ กันที่ น้ำ หวานมันจะล้นกระทะ อันนี้เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่มอแล้ว ดูปริมาณน้ำหวานในกระทะเริ่มลดลง คุณพงศักดิ์ก็จะเอามาเติมเพิ่มไปหน่อย อันนี้ใช้กรองเศษ ขยะแล้วก็ไม้เคี่ยมที่อยู่ในกระบอกออก แล้วก็เคี่ยวต่อไปก็ ไม่ต้องกวนนะเขาจะไม่ติดกระทะ นี่จะเห็นว่า น้ำตาลเนี่ย เดือด แล้วแต่เวลาล้นเนี่ยเขาจะล้นอยู่ข้างในมอแบบนี้นะ เนี่ยเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ แต่ขอบกระทะไม่ล้นนะครับเขาจะล้นอยู่ในตัวมอ นี้ได้ที่แล้ว คุณพงศักดิ์บอกว่าดูได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามาทำให้เย็นลง อันนี้เคี่ยวกระทะที่สองครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณพงศักดิ์ก็เอาน้ำ หวานจาก ไปใส่กระทะต่อเคี่ยวกระทะที่สองต่อ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะตั้งแต่เช้าเนี่ยเคี่ยวหนึ่งกระทะเนี่ย3 ชั่วโมงนี่ก็เกือบเที่ยง นี่เขาเอามาเขาเรียกว่าโสมอะ โสมน้ำตาลคือเอาใช้ไม้นะเขย่า ให้ลดความร้อนลงมาเร็ว นี่คุณพรครับภรรยาของคุณพงศักดิ์ก็มาช่วย
อันนี้คือการโสมน้ำตาลก็คือเอาน้ำหวานที่เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับ มาทำให้เขาเย็นลงเพื่อ ได้จับตัว เป็นน้ำตาลปิ๊บ ได้จับตัวเป็นก้อนนะเป็นลักษณะที่แข็งตัวขึ้นเนี่ย
ก็โซมมัน เหนื่อยเหมือนกันครับได้กำลังแขนทีเดียว ครับดูว่าน้ำตาลเริ่มจะข้นขึ้นแล้วนะความเย็นก็ลดลงแล้วก็ความเข้มข้นก็จะ เริ่มเข้มข้นมากขึ้น นี่เริ่มได้ที่แล้วเริ่มได้ที่ คุณพงศักดิ์ก็ชวนมาช่วย ต่ออีกหน่อยหนึ่ง เหนียวนี่ก็จะมีความหนืดความหนักขึ้น ได้ที่แล้วก็ดูการหยดของน้ำตาลนี้คุณพรก็จะมา ตับใส่ปี๊บ อันนี้มีอยู่แล้วนะครึ่งปี๊บมีน้ำตาลอยู่ครึ่งปี๊บแล้ว อันนี้กระทะนี้ก็ได้อีกครึ่งปี๊บ ก็หนึ่งปี๊บนี้ก็ประมาณ25 กิโล ต้องตักในขณะที่เขายัง มีความร้อนแล้วก็เหลวๆอยู่ ถ้าหลังจากนี้ก็จะแข็งแล้ว นี่หอมมากครับหอมหวานเลยครับ นี่ก็จะขอชิมหน่อย ขอชิมแล้วจะมีรสขม เพราะว่าเขาใส่เคี่ยมเยอะสูตรนี้จะเอาไปทำสุรา ส่งโรงสุรา FC อยากชมการทำสุรากลั่นแบบพื้นบ้าน ปักใต้ก็เชิญนะครับ อันนี้จะเอามาหมักนะนี่เป็นแบบหมักไปทำน้ำส้มจากก็เอามาหมักประมาณ20 วันนะครับ15 ถึง 20 วัน อันนี้เป็นไหแบบหมักแบบโบราณนี่มาชมผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จแล้วก็
อันนี้ผลิตภัณฑ์ น้ำตาลจาก หรือบางคนก็เรียกน้ำผึ้งจากครับ
น้ำผึ้งจาก
ครับ
น้ำผึ้งจากกันนะบ้านเรานะ
น้ำมันเราน้ำผึ้งจากไอ้นี่สำหรับต้มกุ้งต้มมึกต้มหมู ต้ม ตำนุ่มไทยได้ทุกชนิดครับ
อ๋อนี่ครับแบบ
น้ำตาลผงนี้น้ำตาลผงนี้สำหรับไปกินกับกาแฟ
ครับ
จุ่มปัดจุ่มเนื้อล่ามจุ่มขนมครกอร่อยมากเลย
อ๋อครับ
ครับ มีทั้งแบบซอง มีอันนี้ครึ่งกิโลอันนี้แบบซองครับไม่ถึงไหนครึ่งกิโลครับ
ครับ
มันมีแบบซองมันมีซองชนิดอย่างอันนี้แบบซองอันนี้พุ่งกันนะครับชนิดอย่างพุ่งกันครับ ครับอันนี้แบบน้ำตาลปึกอันนี้สำหรับไว้ ในครัวในครัวไว้ทอดแกงทอดไร
อ๋อ
ทำส้มตำทำได้ครับ
ครับ
อร่อยมากเลยทอดแกงส้มต้มส้มได้แบบนี้ครับ
ครับ
นี่มันก็เรียกน้ำตาลปึกอันนี้เราต้องลดเขียม เดี๋ยวต้องทำสะอาดเก็บอาหารเก็บน้ำว่านก้นต้นตาติดขึ้นต้นเช้า ครับครับครับ ไอ้นี่ก็ น้ำส้มจาก น้ำส้มจากนี่สำหรับไว้แกงต้มส้ม แกงส้มครับทำลายน้ำพริกได้หมดเลยครับอันนี้ไม่ผสมอะไรเลยเอามาหมัก15 วัน หรือ20 วันจะเป็นน้ำผึ้งจะเป็นน้ำส้มจาก ครับ
และอายุการเก็บได้นานไหมครับไม่เก็บ
เก็บได้นานเป็นปีครับแต่บางทีมันเปลี่ยนที่นิดหน่อย
ได้เป็นปี อ๋อครับ
ครับแต่มันจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนที่ครับ
อ๋อถ้าเปลี่ยนสีแล้วก็มีเปรี้ยวจัดแต่ว่าก็ไม่เสีย
ไม่เสียไม่เสียครับไม่เสียไม่
ไม่
ผลิตภัณฑ์จาก
อันนี้ผลิตภัณฑ์จาก
จากก้านจาก
คือก็เรียกก้านจาก
ก้านจากครับ
เอามาทำกันหม้อ สมัยโบราณเขาก็ใจไม่มีก็หุ้งมาฟืนถึงตั้งที่พื้นถ้าจะดำ ถึงก็เลยทำกันหม้อขึ้นมากับการจาก หรือกับเนี่ยการจากของยอดจากกับประยุกต์ของจากกับ
แล้วมีขายทางออนไลน์ไหมอันนี้
มีกับมีทางออนไลน์
ออนไลน์ขายใน
ครับ
Lazada ด้วยนะผมมีสามารถสั่งใน Lazada ในออนไลน์ได้
ครับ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 
ครับนี่พามา ชมโรงบรรจุภัณฑ์ ที่ ผลิตน้ำตาลผงนะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ของน้ำตาล ปี๊บเนี่ย จะเห็นว่าโรงบรรจุภัณฑ์นี้สะอาด ได้มาตรฐานอย.และก็ได้โอท็อป 5 ดาวด้วยครับ